นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
เอาล่ะนักเรียน วันนี้เรามีเด็กใหม่ ขอให้ทุกคนมีมารยาทกับเด็กใหม่ โอเคเข้ามาได้เลย แนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อคิงนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
เออไปนั่งข้างพิมเพอนะ
อุ๊ยเฮียมึงใคร
ชิงเนค่ะ
หวัดดีนะ ขอโทษนะที่ด่าใส่ตอนอยู่ห้อง เพิ่งย้ายมาหรอ เดี๋ยวมีอะไรก็บอกเราได้นะ เราเป็นประธานนักเรียน
มัวคูเอ็มคุณรงไฮโฟรคูเอทูเรซับคอบใครค่ะ
เธอว่าไงนะ
มึงกูว่าอีเดะคำกริยาไหมแปลกว่า
กูก็ว่างั้นแหละ
มึงได้ยินที่มันบอกไหม
มันพูดอะไร
มันไปพูดอายราชการไม่รู้กับพิมเพอ แล้วกูได้ยินมันพูดเรื่องไอ้พิมเพอ
จริงกูก็ได้ยิน
เรื่องแบบนั้นมันจะไปรู้ได้ไง ถ้าไม่แอบฟัง
กูว่าอย่าไปรู้เรื่องอีหานั้นดีกว่า รู้ไปกลัวจะเป็นเหมือนมัน
เออตอ มึงเติมเสร็จยังกูขอเติมลิปหน่อย
เอออีกแป๊บหนึ่ง
ชิบหายล่ะ อีขิงมึงทำหรอ
每次都想。
这就是女王。
Blanco.